โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ดูอยู่ผ่านทางคอมพิวเตอร์ iPad โทรศัพท์ หรือว่าโทรทัศน์หรือยังไงก็ตามนะ ก็คือวันเนี้ยผมก็จะมาใช่ไหม ทำ Q&A กันนะครับ จะมาตอบคลิป Q&A กันเลยนะ ก็คือแบบ ใครคลิปเนี้ยใครที่บอกว่า เฮ้ยพี่ไหนบอกพี่จะเปิดหน้าครับทำไมพี่ไม่เปิดหน้า คือที่เปิดหน้าไม่ได้เนี่ย เพราะ มันอาจจะเป็นข้ออ้างเล็กๆนะ แต่ว่า คือผมก็อยากเปิดกล้องอยู่นะ แต่ว่าต้องเปิดพรุ่งนี้นะครับ ตอนแรกจะกล่าวว่าจะเปิดแล้ว คือแบบแบตมันหมดอะ คือมันซีเรียสมากเลยเว้ย ตอนแรกก็แบบก็ช่างกันถ่ายแบบนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าคนดูจะรับได้หรือเปล่าแต่ว่า นะผมเชื่อว่าคนดูบางคนเนี่ยอาจจะรับไม่ได้กับหน้าผมนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่อง Q&A กันเลยครับผม ไปเลย โอเค เริ่มจากคำถามแรกเลยนะ อ่ะ มา Q&A พี่เวียกับพี่โลอยู่จังหวัดอะไรครับ จังหวัดเหรอ รู้สึกว่าผมเนี่ย อยู่จังหวัดนนทบุรีครับ ส่วนเวียอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ลุง โอเค เรามาเข้าคำถามที่2กันเลย จัดไป นะครับ เข็ม IXSV.2XD โปรโมทช่องกูหน่อยเพื่อนเลวที่ไม่เคยรัก ช่างแม่ง คำถามต่อไป โอเคครับผม มาคำถามต่อไปเลยนะ จาก Power by Oppo Q&A พี่เบื่อ Roblox ไหม ถ้าบางทีนะ ที่แบบเล่นเกมเบื่อเบื่อมันจะเบื่อมากเลยนะ แบบเล่น Quest อย่างเงี้ย มันมีอะไรเล่นไหม ไม่มีใช่ไหม ผมก็จะเปลี่ยนไปเล่น Minecraft นะ โอเคครับผม ต่อ โอเค มาคำถามต่อไปกันเลยนะครับผม มา Q&A พี่ทำแมปเก่งไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ารู้ว่าเก่งมากๆอะครับ คือผมไม่ได้หลงตัวเองนะ
Nope.
ผมไม่ได้หลงตัวเองนะครับ อย่าเข้าใจผิดกันนะ โอเคต่อ มาคำถามต่อไปว่ามาเลย Q&A ทำ Roblox Studio มานานยัง รู้สึกจะประมาณ1-2 ปีนะ ประมาณนี้ หรืออาจจะไม่ถึงปีเลย อยู่ๆก็มานั่งทำผม คือต้นกำเนิดใช่ป่ะ คือผมอะไปทำแบบแนว story เว้ย แล้วมันทำไม่รุ่ง แล้วทีนี้พรโจคิงหรือคนสร้างสอน Airplane เขาก็มาสอนใช่ป่ะ อย่างเงี้ยผมก็เลยเรียนรู้สคริปต์เขาแม่งเลย แล้วก็นั่งทำจนได้แบบเกมแนว Piggy เกมแนวอะไรอย่างงี้มาได้นะครับผม โอเค มาคำถามที่6กันครับ เล่น Roblox มากี่ปีแล้ว 3 ปีครับผม 3-4 ปีนะ น่าจะ4 ปีละ 4 ปีแล้วครับผม ต่อ โอเคครับผม มาคำถามต่อไปกันเลย คินเนอร์จากคินเนอร์ FCTN นะ บางทีผมอาจจะไม่ได้อ่านชื่อคน Q&A พี่ชอบอะไรกินอะไรครับ 2 อยู่ปออะไรครับ ผมเหรอครับ ผมจะชอบกินของง่ายๆนะแบบไข่เจียวอะไรเงี้ย ไข่ดาว เพราะฉะนั้นผมชอบไข่ดาวครับ แล้วก็อยู่ป.6 ครับผม
Nope.
โอเคนะครับผมเรามา Q&A ข้อต่อไปกันเลยครับผม จากคุณเชน X XD นะครับ Q&A ชอบไปทำอะไรแถวๆราชดาครับผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ มา Q&A ข้อต่อไปกันเลยครับผม ตอบเลยชอบกล้องเชน Channel Q&A เกิดมาทำไม ไม่รู้ครับผม ค่าแม่ง มา Q&A ข้อต่อไปเลยครับผม จาก GSR9 ครับผม Q&A รักคนดูหรือเปล่าครับ รักคนดูที่เข้ามาดูทุกคนครับผม โอเคครับ มาคำถามข้อต่อไปเลยครับ จากต้นน้อย 150%หยอก 100% Q&A ความรักที่ราคากี่บาท 10,000 x ครับผม ที่เหลือก็ไปหาเอาสมการไปหาค่า x กันเอาเองนะ โอเคมา Q&A กันเลยครับผม เบสไทม์มาเตอร์ที่ถ้ามีแฟนนะครับคิคิยังไม่มีครับผม แล้วก็ช่างมันเถอะ โอเคนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการ 5 Fact About Me นะครับผม ซึ่งคลิปเนี้ยมันน้อยมากเลยเว้ย ผมก็เลยคิดว่าผมจะเพิ่มข้อมูลส่วนตัวไปนะให้คลิปมันยาวขึ้นนะ โอเค มาดูคำถามที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับผมกันเลยครับผม ไปดูกันเลย โอเคนะครับผมมาที่ fact แรกเลยนะครับผมคือหนึ่งเลยนะ ผมชื่อฮีโร่ครับผม มาที่ fact ต่อไปเลยครับ คือผมเนี่ยชอบเล่น Minecraft มากที่สุดในหมวดหมู่เกมนะครับผม อันดับที่3นะครับ คือผมเนี่ยคือมีช่องเก่านะครับยอด sub ขอไม่บอกแล้วกันนะครับ แต่ว่าบินหายไปแล้วครับ อันดับที่4ครับผม ผมชอบเรียนวิชาคณิตครับผม ใช่ เป็นวิชาที่ผมชอบมากที่สุดในโรงเรียนเลยนะ คือแบบมันเป็นวิชาที่สนุกสำหรับผมอะบางคนก็อาจจะไม่ชอบ คือผมรู้เลยว่าบางคนไม่ชอบแน่เลยแบบ คือแต่ผมชอบนะครับ โอเคครับผมมา fact ที่5เลย คือ5เนี่ย คือผมเกลียด